รอบสองพี่น้องสบายดี ทุกคนทุกหมองสุบอนเฮ้ย
ว่าเงียบเว้ย
บายดีพี่น้อง
ใครเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
เฮ้ยเรานี่ใครวะ
อยากดูอีกเอ้า
โอ้ย
สบายดีป่ะลุง
บ่าวดำนี่ว่าไปแล้วบัดนี้แม่ค้าสิไปหาหลักดูดของลูกค้า
เฮ้ยเฮียมเฮียมันเฮีย
นั่นแหละบ่ใส่ไฟเฮา
เนี่ย
ค่ะแม่ค้าลืมแม่ค้าซื้อมาเดี๋ยวแม่ค้าไปถามเอาใหม่
โดดไหมครับตัวนี้โดดโดดไหมตัวนี้ของไผ่
น้องเลือด
เออ
แล้ว
น้ำใหญ่เพื่อนบน
อืมมันใหญ่ มันใหญ่กว่าจอกเลยเนาะตัวไหนแบบสิบหกออนตัวไหน
พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ตัวนี้จะอ่อน
รอบซองมารอบซองพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องรับซองพี่น้อง
จะมาใครบางกี้จะมาดำนี่
แม่น
เออ
เห็นเฮียลายโผย
มันเหี่ยวจน
ฟ้าจนล้น
เฮีย
ที่พาปิดเนี่ยเรียบร้อย
น้องแท็กดีแท็กเขา
ซื้อเพื่อให้ซอยบ่าวไก่
อันนั้นน่ะไปเพชรไหนมึงใส่พริกลายผมจัง
บ่เผ็ดนะ
ฮะ
บ่เผ็ดนะสัน
ว้าว
เพชรกระยาเลยเขาซื้อมาจากหานโต๊ะเด้อพี่
พอละ
ก็บอกให้ให้เฮา
ถ้าว่าบ่เผ็ดดอกสัน
บ้าบ่
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
กูอยากเลยกูเห็น
ก็ได้
เห็นลูกค้ากินยังไงกูอยากกินน้ำนั่นเลยเบิ้งซีมของแขกก่อนมึงกินเองมา
บัว
โอ้ยเพชรไอ้
บ่เผ็ดบ่เผ็ดแซ่บซ้
เมื่อไหร่ให้มันดำครับให้มันดำครับ
มา
อืมข้าน้ำบา
เอ้ย
มาสิเหี่ยวเว้ยกลับบ้านกับพี่น้อง
เนี่ยก็กลับมาอยู่ใหม่
เฮียครับซื้อใหม่อะไรรถติดง่ายใช่ปะ
ง่าย
น้องบาท
ครับเลยพี่น้อง
ลงเอาสีไหน
เอาเอ๊ะบอกตัวเด้
เบิ้งมาไหมดูเบิ้งมาดู เอฟ ซี นางไอ้ซื้ออันนั้นมาให้นาง ผมปลอมหรือว่าวิกพี่น้อง
น่าใส่ไปสิบ่เหี่ยววะ
นางสิบอกเป็นกระเทยหัวโปกละบัด
แมน
แม่นนะ
แม่นใส่ขึ้นเด้ออืม
เออนี่เป็นบ่วะ
ซีนี่ค่ะ
อืมออกสีม่วงๆหน่อยหนึ่งแต่บนเอ้ยออกสีแดงๆหน่อยหนึ่งเนาะ
กินน้ำว่าใส่ซีนี่ว่าฉันทำเกินไปเขา
อืมสีนี่บ่มากบ่
บอกค่ะ
มันทองหมดเนาะ
อืม
อืมสีออกแดงๆหน่อยหนึ่งพี่น้อง
อืม
อืม
ขอบคุณค่ะล่วงหน้าค่ะ
ขอบคุณลงนะ
แม่ รูปยัง
มึงจะไปกินเบิดอ่ะ
มันจะบนรถบ้านนั่นถ้วยแท็กนะ
ไปก็ให้
เซมถือถ้วยมาโลด
ไปกับพี่น้อง
โอเคโอเค
มุ่งหมายใช่ไหมสมัยพี่น้อง
โอเค แซ่บแล้วครับ แซ่บแล้ว เบิ้งซีมดู
เสียบสำหรับเฮาได้นะ
แดงเลยพี่น้อง
ไปกินเองบ่แท้กันนี่
อืม รับรองว่าล่วง ห้องน้ำมันไม่ต้องเบ่งเลย <laughs> ชิคเก้นครับ ชิคเก้นครับ ศูนย์เป๊ะ
เอเล่
มันบริฟีดกันนะพี่น้องสองคน นอนนำกัน เป๊ะนอนลงนอนลง
เรือได้บักลาย
เดี๋ยวลายน้ำมึงดูครบอยู่บ่
ขบขบก็สร้างไหม
ครบบ่ครบก็สร้างนะซะ
เขานับเลยนะว่ามันขบพ่อ
<laughs> พักครับ พักเบาบ่
หมอบ่มักคักเด้
คือกันกับอ้ายเลยแท็กเลย
หือ
บอกแม็กนี่ตั้งบ่ลอยเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยหล่อกว่านี้ก็หาอยู่ไสบ่ได้อีกแล้ว
โอ้ แล้ว หน้าบอกว่า ขั้นนั้นแม่มันบอกวันนี้หลายๆขั้นขั้นบอกแม็กในได้นะแม่หมันในก่อนเด้อปีนี้ ก่อนลงหน้าเนี่ยบ่มีคนไทยหน้าซะ ต้นไทยหน้าเยอะ
ว่าไปอีกแล้ว
สิไทยหน้าได้เยอะ
เออ
เออนะ
ก็บ่ได้เฮ็ดนา ก็ยอซื้อเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยหยอกกันสิพี่น้องเด้อ เจ้าลีมาจากเราพี่น้องเนาะ มาใส่
คือแดดอะ
มันแดดมันร้อน
ด้านหน้าอยู่กะ ว่าสิได้ผู้ซอยมือ เขามาสั่งเพอแม่ มายุบเพอ โอ้ย
กาบุเป็นเด้
กะบอก
สิบพัน
สิบพันไปไปเห็ดนี่เนาะโอ้ยมันก็บ่สมแล้วลูกเห็ด ปานบ่เบิ่งแม่เห็ดว่ะ
เสียยังนั่นน่ะ
สิหันไว้
หั่นไว้ใส่ถุง
ไปเพอ มีแต่น้ำมันเดี๋ยวมันใส่
นี่อันต้นต้นเนื้ออันดิใส่กับต้นเนื้ออันนี้
ก็เริ่มคลายขึ้นทุดีถึงมือถึงมือพี่น้องเอ้ย คันบ่แม็กมานั่งอยู่นี่นะคลายในเนี่ยเพราะว่าคนขี้หลายเนาะไผก็อยากเบิ่งเนาะ
หน้าตาดีขนาดนี้ เป็นนะ
โดนมองว่าตัวร้ายมันช่างบ้าบอ ใจจริงก็อยากรักแต่ไม่กล้าพอ
วันนวดมากก็มีน้องพิงละ
กลัวเธอเข้ามาทำให้เจ็บหนอ
อิหยังต่อไป
ก็เลยต้องขอยังไงต้องคอยอีกต่อไปวะ
ต้องจักเด้จักเกาะไง
เฮ้ย
เอ้ยจักก็ต่อไปแล้วนะ
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ผมไม่พอ ยังวะ
จักจำเนื้อบ่ได้
ไม่ได้ตั้งใจให้เธอมายืนรอ
ห้ามบ่ได้สู่ฟังเลย
เอาเธอไม่ใช่ทำยังไงเนาะก็คงต้องรอไป ยังเห็นวะ
ก็ต้องต่อ
ปิ้งและและและ
ก็ต้องรอต่อไปบ่
เออรอต่อไปวะ
อืม
โอ้ปิ้ง
โดนมองว่าตัวร้ายมันจึงบ้าบอใจจริงก็อยากรักแต่ไม่กล้าพอ นี่แหละพี่น้องเอ้ยไปใส่กันไปนำกันสองไอ้น้องนี่ หากเวลาบ่าวแม็กมีแฟนจะขอยสิไปกับไฟพี่น้องเอ้ย
โอ้ บ่แล้วย่านบ้านน้ำมงมีสนามบินบ่แล้วจังสิมีผู้สาวน้องเขา
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อบ้านอโมงมีสนามบินจากทิมมี่ผู้สาว
ส่วนว่า
ไก่ก็ เพื่อนและข้างนอกนี่นะกะไก่ก็ที่ทาขี่สนามบินเนาะนำเบาแม็ก กินข้าวเที่ยงแล้วล่ะ
กินเลยเด้
กินกับยัง
กินขวานมไข่ปรุง
เออ เออกินกับบ่ฮ้อนโอ้ยเออกินกับบ่ฮ้อนซะกินกับบ่ฮ้อง
เบิดเลยเด้ในเดียวบ่ได้ปานใด
ขวดนู้นนั่นไปละ
อ่ะอืม
อืม
ว่ามีแต่ผักมันเลย
อืม เบิดแล้วพักกะ
ฮะ ผักก็เบิดแล้ว
<laughs> บ่แม่กินข้าวปลาไก่
ยังเหลือแต่มะระเด้อ
เอาไว้กินข้าวปลาไก่พี่น้อง บ่แม็กทิ้งไก่ บ่แม็กทิ้งไก่พี่น้องมากินข้าวกับไก่แน่
มื้ออื่นก็ทิ้งแล้วนี่ ทิ้งแล้วไปโรงเรียน
มื้ออื่นบ่แม็กก็ไปโรงเรียนนะพี่น้อง มื้ออื่นวันจันทร์เออ นักเรียนเฮาได้เนาะ เตรียมยังเตรียมไว้แล้วบ่ มื้ออื่น
เตรียมแล้ว
สืบต่อพี่น้องนักเรียนเฮา สืบต่อเลยขอบคุณหลายๆเด้อ
เตรียมแล้วเตรียมแล้วพี่น้อง
ขอบคุณสมาคมหลาย
ที่ที่แต่ที่แต่ว่ามือวันจันทร์ต้องเตรียมไว้ก่อนแต่มื้อนี้
ขอบใจสมาคมหลายๆเด้อที่คอยสนับสนุนเนาะและก็
เสียอย่างหนึ่ง
support และก็ ดูแลนักเรียนเฮาให้เฮาเนาะขอให้ทุกท่าน
ย่ำหิวเพิ่นบ่บอกเลยแล้ว
ทางสมาคมเนาะอยู่ดีมีแฮงเนาะ สุขภาพแข็งแรงเด้อ จั่งใดก็เบิ่งแยงเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ก็โควิดก็มาแรงเนาะก็คืออ้ายเพิ่นบอกเนาะอ้ายเพิ่นโทรมาบอกมันมีอิหยังเขาเอิ้นหยังว่าพยาธิตัวใหม่มาเนาะพยาธิตัวใหม่มาอยู่ทางอเมริกา มีหลายเนาะมีหลายพยาธิเข้ามาสามโตเลยอ้ายเพิ่นว่าแต่อ้ายเพิ่นก็บ่ได้ไปไสดอกอ้ายเพิ่นก็ก็อยู่แต่บ้านวันนั้นเลาก็ไปอิหยังยิมไปยิมเนาะเราไปยิมไก่ก็บ่รู้ดอกว่ายิมคือหยังแต่รู้แต่ว่าหม้องออกกำลังกายเนาะพี่น้องหม้องออกกำลังกายหม้องแล่นเล่นหม้องแล่นเล่นกำลังกายแล้วก็ขอให้อ้ายเนาะให้พรเนาะอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อแล้วก็เอื้อยพรนำแล้วก็อ้ายโก้นำเนาะแล้วก็พี่เพ็ญทางสวีเดนแล้วก็แม่เพชรทางแคนาดาเนาะขอให้อีแม่ทางฝรั่งเศสนำเนาะก็หลายๆหม้องหลายบ่อนเนาะที่เขาที่ที่ไก่บ่รู้เนาะอยู่ดีมีแรงทุกหม้องทุกบ่อนเนาะที่เบิ่งชมคลิปไก่คลิปนี้แล้วก็คอยให้กำลังใจไก่เนาะไก่ขออวยพรให้ทุกท่านเด้ออยู่ดีมีแรงจั่งใดก็คอยให้กำลังใจไก่มาตลอดเนาะ support ไก่มาตลอดก็คือเบิ่งคลิปไก่เนาะแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาไก่ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆ
วันนี้พี่บรรตุนเนาะ
ตุ้ยวันมีพี่วันโดนเนี่ยอีพอได้กินข้าวแล้ว
พอกินล่ะเป็นกินกับของหวาน
โอ้พ่อกินข้าวแล้วว้ายกินข้าวบักโม่นะ
กินพอเดียวก็มามาแหละอีพอแต่เรากินของหวานเรากินของข้าว
ข้าวเดียวเบิด
อืม <laughs>
เจ้ายอมผมบ่พ่อ
โง่นะ
อาบน้ำอืมบ่ค่อยเข้ากล้องนะพี่น้องคันบ่เอาไปจ่อเพิ่นอีหลีอีพ่อนะ
อ่าบ่เราบ่สู่เว้าปานใด
อืมเราบ่เราเว้าบ่เราบ่มักเว้าง่ายๆเลยพี่น้องเราอยู่ซุนอยู่ซื่อๆแล้วก็
อยู่เงียบๆ
เงียบๆเบิดหั้นเราก็นั่งสานแหผู้เดียวเราถ้ามีหมู่มีพวกไปอั่นตึกแหก็ไปตึกแหอยู่อยู่ห้วย
หัวอยู่คอง
อืมอยู่คลองปีนี้บ่ยังบ่ทันเห็นเพิ่นไปพี่น้องปกติเพิ่นไปแล้วอีพ่อนะโอเคพี่น้องคันคลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆเด้อซุหม้องซุบ่อนที่เบิ่งแยงครอบครัวไก่เนาะแล้วก็ support ช่องบ่าวไก่เนาะแล้วก็ช่องสาวนางเนาะพี่น้องขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสิ่งที่สำคัญเนาะก็เด้อเบิ่งแยงเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อสุขภาพมาก่อนเด้อพี่น้องแล้วแล้วทุกอย่างก็สิลงตัวมีความสุขเองเนาะขอบคุณหลายๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย